Mm-hmm. Or weak as a willow tree. Any way you want me, well, that's how I will be. I'll be seen wild as a raging sea. Any way you want me, well, that's how I will be.
เพิ่มความสุขเล็กๆน้อยๆให้กับชีวิต Sony Super FH
เสน่ห์คงอยู่ที่ ผมสวย น่าหลงไหล เพื่อผมสวยสมบูรณ์แบบแฟซ่าเอ็กซ์ตร้าไมล์และครีมนวดผม
รู้นะ คิดอะไรอยู่
ครับเยอะไปหมดเลยช่วงนี้แต่ถ้าจะให้ดีตอนมืดๆแล้วก็ต้องนี่สิซื้อฟิล์มสีโกดักโกหนึ่งม้วนเพิ่มเงิน สี่สิบ บาท และโกดักบุ๊กไลท์ได้ทันที หมดเขต ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ศกหน้า
แผลถลอก แมลงกัดต่อย เคล็ดขัดยอก
บรรเทาด้วยแซมบัก
แซมบักเขียวใสใช้ทาแผล
โฉมใหม่ Faster Z New สองพันห้า ดี ไอ ล้ำหน้าทั้งรูปลักษณ์และพลัง Space Cab เอส แอล หรูหรา ภูมิฐานอย่างมีเอกลักษณ์ Spark อี เอ็กซ์ เท่ทรหด แกร่ง แรงสะใจ Direct Injection พลังจัดประหยัดน้ำมันเป็นเยี่ยม Faster Z New สองพันห้า ดี ไอ โฉมใหม่ ความสมบูรณ์แบบอย่างแท้จริงที่คุณเลือกได้
แฮกซ์และเบนสันแจกแล้วสร้อยคอทองคำหนึ่งร้อยเส้นแรกและยังจะแจกต่อไปอีกห้าร้อยเส้นเพียงส่งกระดาษห่อแฮกซ์ทั้งสามชนิดและเบนสันรวมสิบชิ้นพร้อมชื่อที่อยู่ส่งตู้ปนหนึ่งสี่ห้าบางกอกน้อยกรุงเทพหมดเขตสิบเจ็ดมีนาคมนี้คุณอาจโชคดีเป็นคนต่อไป
ความชุ่มชื่นที่แตกต่าง ใหม่บิโอเรครีมอาบน้ำ อ่อนละมุนเพราะมี เอ็ม เอ พี ที่เป็นกลางไร้ด่างคงความชุ่มชื่นผิว บิโอเรครีมอาบน้ำอ่อนละมุนชุ่มชื่นผิวสวยบิโอเรครีมอาบน้ำ
น้องฉลามกดสิ
เอ้าพี่
โชคฉลามแจกยิ่งใหญ่ชิงฉลามทองคำฝังเพชรหนักหนึ่งกิโลกรัม
โอ้โหฉลามทองคำฝังเพชรหนักตั้งหนึ่งกิโลกรัมแน่โอ้ย
พร้อมของรางวัลอื่นอีกมากมายเป็นของผู้ดื่มฉลามเขียนชื่อที่อยู่ใส่ฝาเปล่าฉลามส่งตู้ปนสองสี่ขีดสองสองสองกรุงเทพหมดเขตแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ฉลามบุก
เคล็ดลับสำหรับผมคุณ
โลชั่นแต่งผมออดาสหวีง่าย จัดสไตล์ คืนความนุ่มสลวยให้ผมดัดและย้อม
อย่างนี้สิถึงจะรักกันจริง
ซ่อนความท้าทายไว้ภายใน
Popline
อวดลวดลายใหม่ด้านนอก Popline แฟชั่นที่ต้องตามให้ทัน
Popline Wako
กระเพาะใครคิดว่าไม่สำคัญ แอนตาซิน แอนตาซิน ยาลดกรดและเคลือบแผลในกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นใช้แอนตาซินแอนตาซิน
โยโมสนมเปรี้ยวโยเกิร์ตพร้อมดื่มรสอร่อย ใหม่โยโมสพาสเจอไรส์ความอร่อยที่ลงตัวจากโฟโมส